สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมบ่าวชาบ้านสวนเกษตรพอเพียงเช่นเดิมนะครับ วันนี้มายืนอยู่ที่โครงการทหารพันธุ์ดี กองพันทหารราบที่ 2 กรมทหารราบที่ 8 นะครับ ในส่วนของสวนมะเขือเปราะเจ้าพระยานะครับ วันนี้บ่าวชาจะนำพาเพื่อนๆมาชมการปลูกมะเขือเปราะเจ้าพระยานะครับ ว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับ มะเขือเปราะเจ้าพระยานี้ก็ถือเป็นพืชผักสวนครัวนะครับ ที่มีความนิยมนำมาทำอาหารทำประโยชน์นะครับทำกับแกล้ม หรือทำแกงทำผัดนะครับ ได้หมดนะครับ ประโยชน์ของการทานมะเขือนะก็ช่วยในการย่อยอาหารนะครับ ช่วยการขับลม มะเขือเจ้าพระยานี่ก็สามารถปลูกง่ายนะครับ แล้วก็รายได้ดีนะครับ ให้ผลผลิตได้ดีนะครับ ปลูกได้ในดินทุกชนิดเลยนะครับ แล้วก็การดูแลรักษาก็ไม่ยากนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปพบกับผู้ดูแลสวนนะครับ ก็คือพี่เสือของเราเช่นเดิมนะครับ วันนี้ไปดูว่าพี่เสือปลูกมะเขือยังไงถึงได้ผลผลิตออกลูกดกขนาดนี้นะครับ แล้วก็กอและพุ่มใหญ่ขนาดนี้นะครับ เพื่อนๆไปกันครับ ครับนี่คือสวนมะเขือเปราะชื่ออะไรนะครับพี่เสือ
มะเขือเปราะเจ้าพระยาครับ
มะเขือเปราะเจ้าพระยาเอาลักษณะของมะเขือเปราะเจ้าพระยานี่จะเป็นยังไงครับพี่เสือ
ครับ ขาวครับ
ลูกนวลขาว
สดใส
โอ้นี่ครับลูกมะเขือเปราะเจ้าพระยานะครับ
ใช้สูตรเดียวกันกับไอ้
อันนี้สวยงามมากนะครับ ตอนนี้มะเขือเปราะเจ้าพระยาของพี่เสือเรากำลังติดดอกออกผลนะครับ แล้วก็พุ่มก็ใหญ่มากนะครับพี่เสือการปลูกตั้งแต่เดือนไหนครับพี่เสือ
1 พฤศจิกาครับ
อันนี้ปลูกพฤศจิกานะครับ แล้วเราปลูกทั้งหมดกี่ต้นครับเนี่ย
ทั้งหมด 330 ต้นครับ
330 ต้น
10 ร่องครับร่องละ 30 ต้นครับ
ระยะการปลูกปลูกยังไงครับ
ผมปลูกระยะห่าง 70 เซนครับ ทีแรกก็ปลูกว่าห่าง แต่พอ
ระยะห่าง
มาไม่ห่างครับ
ระยะห่าง 70 เซน
ครับ
70 เซนนี่พอดีนะครับ
มันก็คิดไปอยู่นะครับ
ยังคิดอยู่ใช่ไหมครับ เพราะว่า
80คือว่า
70 ถึง 80 เซน
ตอนปลูกใหม่ๆนี่ดูห่างครับ แต่พอมันเป็นพุ่มมาชิดเลยครับ
โอ้ครับผม ระยะห่าง 70 ถึง 80 เซนจะพอดีนะครับ
ครับ ครับ
แล้วระยะของร่องล่ะครับพี่เสือ
120 เซนเหมือนกันครับ
120 เซนเหมือนกับปลูกพริกเลยเนาะครับสวยมากเลยครับ
ผมทำการทดลองแบบตัดแต่งใบ กับไอ้ไม่ตัดแต่งใบครับสี่ร่องเนี่ยครับ
ครับ
ตัดแต่งใบจะ ตรงพุ่มเตี้ยแต่ลูกดกเหมือนกันครับดอกดกเหมือนกัน
โอ้มะเขือนี่เราสามารถ ก่อนลงหลุมเนี่ยปลูกเนี่ยเราสามารถต้องปลูกยังไงครับปลูก
โอ้ผมใช้ปุ๋ยคอกครับรองก้นหลุมครับ
ใช้ปุ๋ยคอกรองก้นหลุมนะครับ
ครับ
แล้วทีนี้มะเขือช่วงที่พี่เสือบอกว่าตัดใบนี่คือตัดแต่งตอนไหนครับตอนที่ออกดอกหรือยังครับ
ยังครับ ไอ
อ๋อ
คือใบล่างมันจะเป็นใบใหญ่ครับใบใหญ่นี่มันจะไอ้แย่งสารอาหารตัดแต่งให้มันโล่งนิดนึงครับ
ใบล่างจะเป็นใบใหญ่ ครับ อ๋อครับก็คือการตัดใบโล่งนี่มีประโยชน์ยังไงครับพี่เสือ
หนึ่งก็เห็นได้ชัดก็แมลงครับ
อ๋อป้องกันแมลง
แมลงจะ ครับ
ครับ
จะไม่ไปจับแต่ถ้าว่าใบหนาแบบนี้แมลงจะ ซุกซ่อนใต้ใบได้ครับ
โอ้ครับ แล้วกว่ามะเขือจะเติบโตมานี่ ใช้ปุ๋ยอะไรบ้างครับเนี่ยว่าทำให้มะเขือ สวยขนาดนี้ครับพี่เสือ
สูตรเดียวกันกับพี่ครับ
สูตรเดียวกันกับพริกก็คือ
ครับ เออ
จุลินทรีย์จาปวก
ครับแล้วก็น้ำหมัก ใบกระถิน
อ๋อ
ใบขี้เหล็กแล้วก็ใบแครครับ
โอ้ครับ ดูพุ่มมะเขือแตกใบสวยงามมากนะครับดอกก็ สวยงามแล้วก็ดกด้วย แล้วมีการ ให้ปุ๋ยอะไรครับพี่เสือ
ปุ๋ยคอกกับปุ๋ยขี้แพะเหมือนกันครับ
ปุ๋ยคอกกับปุ๋ยขี้แพะนะครับ
ครับ
การให้น้ำให้ยังไงครับ
ให้เช้าเย็นครับปลูกใหม่ๆครับเช้าเย็นครับแต่ตอนนี้เป็นสลับวันครับ
เช้าเย็น ตอนนี้ให้วันเว้นวัน
ครับเพราะว่าปลูกหลายแปลงรถไม่ไหวครับ
พอ อ๋อ พอมะเขือเขาเจริญเติบโตเริ่มออกผลแล้วสามารถให้วันเว้นวันได้ใช่ไหมครับแต่ว่าถ้าพูดถึงว่ามะเขือนี่ก็
ครับ
ชอบน้ำเหมือนกันนะครับใช่ไหม
ครับใช่ครับ
ถ้าได้น้ำเยอะเขาก็จะ
สมบูรณ์
ออกลูกเยอะใช่ไหมครับ
ครับใช่ครับ
อืมดูครับมะเขือ สวยงามจริงๆครับดกด้วยครับแต่ละต้นแต่ละพุ่มนะครับ สวยจริงๆครับเพื่อน
กรอบหวานครับลองชิมได้ครับ
ๆรสชาติเป็นมะเขืออินทรีย์นะครับ มันจะกรอบหวานใช่ไหม
มา ครับ
ครับ ปัญหาและโรคแมลง มีไหมครับพี่เสือ
มีครับแมลง
แมลงนี่อะไรครับ
เป็นแมลงคล้ายแมลงวันทองนี่นะครับ
คล้ายแมลงวันทอง
กับหนอน ตัวเขียวๆใหญ่ตัวใหญ่เลย
หนอนเขียวแล้วเรามีวิธีป้องกันยังไงครับ
ก็ใช้สูตรเดิมครับ
สูตรเดิม
ไอ สลับกันกับไอ น้ำหมักผักคูนครับผักคูนเราเนี่ยครับนำมาทุบๆแล้วก็หมักครับ
อืม ครับ เดี๋ยวคราวหน้านี่ ผมจะต้อง พาเพื่อนๆมาดูการทำน้ำหมักต่างๆสูตรต่างๆของ พี่เสือนะครับของโครงการทหารพันธุ์ดี108,200นะครับว่าทำไมถึงได้ผลดีขนาดนี้นะครับแล้วก็ ป้องกันแมลงได้ดีทำให้พืชผักเจริญเติบโตได้สวยงาม
มีเหมือนกันเลยนะครับใบรูๆเนี่ย
นะครับ
แมลงนะครับแต่มันก็ต้องมีบ้างนะครับ
ใช่ครับถ้าเป็นเกษตรอินทรีย์ของเราเนี่ยมันจะต้องมีรูมีแมลงใช่ไหมครับเพราะว่ามันปลอดสารพิษนะครับ
ครับ ครับ
ปลอดสารพิษ นี่ครับมะเขืออันนี้คือลูกที่ยังไม่โตใช่ไหมครับลูกยังไม่โต
ครับ ครับอีก2-3 วันก็เก็บได้ครับ
ครับก็ลูกโต ครั้งหนึ่งเก็บในช่วงนี้เก็บได้วันละกี่กิโลครับ
ล็อตสองนี่30 กิโลแล้วครับ
โอ้30 กิโล
ล็อตแรกจะ15 กิโลครับล็อตสองนี่ประมาณ30 กิโลครับ
โอ้ครับช่วงนี้ก็
เขาจะให้ผลผลิต เพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆครับ เดี๋ยวดูล็อตสามว่าเขาจะได้40 กิโลไหมครับ
โอ้ครับเขาจะให้ผลผลิตแล้วการเก็บเราจะเก็บในช่วงไหนครับเนี่ย
ช่วงเช้าครับ
เก็บช่วงเช้าอย่างเดียว
ครับเพราะว่า มันจะมีรสชาติผักจะมีรสชาติดีครับ
อืมครับ
แต่ถ้าช่วงสายก็ช่วงเย็นก็มีรสดีอยู่ครับแต่มัน ไม่อร่อยเท่าเก็บช่วงเช้าครับ
อ๋อการเก็บมะเขือนะครับเป็นเคล็ดลับดีๆอีกแล้วนะครับการเก็บมะเขือเขาให้เก็บในช่วงเช้านะครับพี่เสือบอกว่าเพราะว่าจะให้รสชาติดีเนื่องจากว่าเขาได้รับน้ำได้รับความสดชื่นใช่ไหมครับ
ครับ
อ๋อครับอันนี้คือ ข้อดีและข้อแนะนำของพี่เสือนะครับ ชาวสวนท่านใดสนใจนะครับ หรือว่าเพื่อนๆคนไหนที่อยากมาดูงานศึกษาดูงานในโครงการทหารพันดีกองพันทหารราบที่2กรมทหารราบที่8นะครับก็สามารถติดต่อเข้ามาศึกษาดูงานได้นะครับเพราะว่าเรามี บุคลากรที่เขามีความรู้ นะครับคอยให้คำแนะนำนะครับ การใส่ปุ๋ยนะครับพี่เสือ เราใช้ปุ๋ยคอกที่หมักแล้วนะครับปุ๋ยคอกเลยเราไม่ต้องหมักใช่ไหมหมักเฉพาะปุ๋ยขี้แพะ
หมักเหมือนกันครับเพราะว่าถ้าเอามาใส่เลยนี่มันจะมีแก๊สจะร้อนแล้วก็ผักมันจะ
อ๋อครับ เราหมักนี่ใช้เวลานานกี่วันครับถึงจะใช้ได้
ผมหมัก15 วันครับ
โอ้15 วันถึงเอามาใช้ได้นะครับ
ต้องให้มันแห้งจริงๆครับถ้าว่าแบบขี้วัวเปียกขี้วัวที่ว่ามีความสดอยู่นี่มันเขาจะมีความร้อนเป็นแก๊สนะ
ครับ ครับ
ต้องตากให้แห้งเลย
ต้องตากให้แห้ง
ครับ
หมักแล้ว
หมักแล้วมาตากให้แห้งครับ
ก็ตั้งตากให้แห้งอีกนะครับ
ครับ
อ๋อครับ
ไม่ใช่ว่าไอเอามาใส่ได้เลย
นี่นะครับโรยตามขอบนะครับเพื่อนๆหญ้าก็ไม่ค่อยมี เรื่องหญ้านี่แก้ปัญหายังไงครับหญ้าวัชพืช
ผม ใช้ระบบ ลากสายยางครับ
อ๋อก็คือการรดน้ำแบบสายยางที่โคนต้นเลยทำหญ้าจะไม่เกิดใช่ไหมครับ
เพราะว่า ครับ ครับ ครับเพราะว่าเราเดินวันหนึ่งก็4-5 รอบตอนเช้า2 รอบตอนเย็น2 รอบหญ้าก็จะไม่ค่อยเกิดเพราะว่าเขาไม่ค่อยโดนน้ำแล้วเราเหยียบย่ำไปทุกวัน
อืม ครับนี่คือเทคนิคการดูแล สวนมะเขือนะครับเพื่อนๆวันนี้ บ้านสวนเกษตรพอเพียงก็ได้นำเพื่อนๆมาชมสวนมะเขือเปราะแล้วก็ได้รับความรู้จากพี่เสือนะครับผู้ดูแลโครงการทหารพันธุ์ดี กองพันทหารราบที่2ของพวกเราในวันนี้นะครับ ก่อนจบคลิปนะครับขอให้พี่เสือฝากอะไรถึง เพื่อนๆที่เขาหรือว่าชาวสวนที่ปลูกมะเขือนะครับที่ยังไม่ได้ผลผลิตเท่าไหร่ที่อยากทำเกษตรอินทรีย์นะครับขอให้คำแนะนำนะครับให้พี่เสือเนี่ยให้คำแนะนำกับเขาหน่อยนะครับ
ครับก็ต้อง มีเวลาแล้วก็ ไอ้ นะครับศึกษาดูแต่ละต้นว่า เป็นยังไงพืชผักเราเป็นยังไงนะครับ แต่ที่สำคัญ เวลากับใช้ความอดทนครับ มันเหนื่อยนิดนึงครับ
ครับ
มันจะไม่สะดวกสบายเหมือนกับใช้ไอ้ยาฆ่าแมลงไอ้สารเคมี แต่สุขภาพนี่ดีแน่ครับ รับประกันได้ครับว่าสุขภาพดีแน่ครับถ้าว่าปลูกไอ้แบบชีวภาพเลยครับ
ครับ
ต้องใช้ความอด
มะเขือทหารครับมะเขือทหารต้องใช้ความอดทนอย่างเดียวนะครับ อดทน
อดทนหลายอย่างครับอดทนต่อคำพูดคนอดทนอะไรหลายหลายอย่าง
ครับ อดทนหลายสิ่งหลายอย่างนะครับ เพราะว่าการทำเกษตรอินทรีย์ไม่เหมือนกับการทำเกษตรที่เป็นที่ใช้สารเคมีใช่ไหมครับเพราะว่าเราต้องคอยดูแลเขา
ครับ เพราะว่าบาง
นะครับต้องคอยดูแลแล้วก็ต้องอดทนต่อว่าจะได้ผลผลิตยังไงจะเสี่ยงต่อการยังไง
ครับ
แต่พอเราได้ผลผลิตออกมา
ยิ้ม
มันก็ภาคภูมิใจนะครับ แล้วก็เราก็ปลอดสารพิษแล้วก็มีสุขภาพดีด้วยใช่ไหมครับ
ครับใช่มีความสุขเลยนะครับ
ครับ คือว่าการทำเกษตรนะครับ ก็เป็นการกับเกษตรบำบัดรักษาโรคได้นะครับ ก็คือมีความสุขทางจิตใจร่างกายก็จะเจริญแล้วก็จะแข็งแรงนะครับปราศจากโรคภัยไข้เจ็บด้วยเช่นเดียวกัน ครับสำหรับวันนี้บ้านสวนเกษตรพอเพียงนะครับ ก็ได้นำพาเพื่อนๆมาชมการปลูกมะเขือเปราะของโครงการทหารพันธุ์ดีนะครับ ครับหากเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามให้กับบ้านสวนเกษตรพอเพียงนะครับ ในคลิปหน้านะครับ ก็จะนำเพื่อนๆมาชมพืชผักอีกหลาย ๆ ชนิดนะครับ ขอในครั้งนี้ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาชมคลิปในวันนี้นะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ